9 ไอเดียของเล่นสำหรับเด็ก 0-18 เดือน 1. โมบาย พ่อแม่และผู้เลี้ยงดูสามารถประยุกต์ใช้สิ่งของต่างๆในบ้าน มาทำเป็นโมบายสำหรับเด็ก รวมถึงการส่งเสริมให้ญาติผู้ใหญ่ หรือคนในชุมชน มีส่วนร่วมในการทำของเล่นสำหรับเด็ก 2. หนังสือผ้า ช่วยพัฒนาประสาทสัมผัสให้กับเด็ก เด็กได้หยิบจับ สัมผัส และสำรวจด้วยปากระหว่างการเล่านิทาน 3. ผ้า ประยุกต์ใช้ร่วมกันกับภาชนะต่างๆภายในบ้าน ให้เด็กได้หยิบจับฝึกกล้ามเนื้อมือ และประสาทสัมผัส 4. ตะกร้ามหัศจรรย์ ให้เด็กได้สำรวจสิ่งของที่จัดเตรียมไว้ในตะกร้า ได้หยิบเข้าหยิบออก รับรู้ถึงขนาด น้ำหนัก และสัมผัสที่แตกต่างกัน รวมถึงการแก้ไขปัญหาในการหยิบสิ่งของต่างๆออกจากตะกร้า 5. ขวดน้ำส่งเสียงกับขวดน้ำใจเย็น ช่วยฝึกประสาทสัมผัสด้านการฟังและการมองเห็นให้กับเด็ก ช่วยให้เด็กจดจ่ออยู่กับเสียงและวัสดุต่างๆที่เคลื่อนไหวอยู่ในขวด 6. เสาไม้มหัศจรรย์ ให้เด็กได้ฝึกใช้การเคลื่อนไหวร่างกาย ควบคู่ไปกับการมองเห็น 7. ไม้หนีบผ้า ให้เด็กได้ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กในการบีบไม้หนีบผ้า การกะระยะด้วยสายตาและสมาธิในการแก้ไขปัญหาต่างๆ 8. ภาชนะต่างๆ ใช้ควบคู่กับของเล่นเพื่อหยิบใส่เข้าออก และฝึกการนับจำนวนแบบเป็นรูปธรรม 9. กระบะทราย ให้เด็กได้ใช้จินตนาการและประสาทสัมผัสต่างๆ เพื่อการเล่นอย่างอิสระ